รื้อคานครับ
หรือขั้นอ๋อเฮ็ดใหม่
มันเอียง มันบ่งามอะนะ
จ้ะแก้ไข
ครับ
โอเค ทางเอียงไปทางใสเอียงไปทางพุ่นบ่
เฮ็ดแต่แนวประตูเด้อ
อืม โอเคนะคะงานแก้ งานแก้หรือคานนะคะคานเอียง แอดในบอกแอดชัยบอกนะคะ บ้านลุงนะคะบ้านลุง โรงรถบ้านลุงค่ะจะทำการรื้อคาน คานเอียงนะคะ ช่างตั้มพาทำนะคะ เอาเราก็มีหน้าที่ดูและให้กำลังใจค่ะ
ที่บอกตั้งแต่เริ่มต้นแล้วล่ะค่ะ
ฝากพิษสมรทีวีด้วยนะคะ
ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกรอบนะ
นี่บ่
นี่ไง ตั้งแต่จ้า ดูเลย
ทีมช่างกำลังลุยเลยนะคะลุยต่อเลย นมเปรี้ยวเห็นรถกล้วยทอดมานะคะ เปรี้ยวมาเด้อเปรี้ยวโอ้ยคุณพ่อ รถกับยางแบน ทีพีสกินนะคะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ทีพีสกิน สินค้าไหนก็ได้นะคะ 0927947526 จ้า 0927947526 นะคะหรือจะ add ไลน์นะคะ TP Skin Official ก็ได้นะคะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กนะคะ TP Skin Official ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ออฟ
สวัสดีค่ะ
มาอย่างนอ
เฮ้ยเจียนเฮิบไปทางรถยาสีฟันอยู่นี่บ่
เต็นเฮิบท่านได้มากค่ะ
มื้อนี้เราละมาอยู่บ่
แล้วสิ จ้าแล้วสิมาบ๊ายบาย
โอ้ยเขาล่ามาเร็วๆนะเถอะ
สิได้บอกเล่าฝ้าวไปหาแม่ใหญ่เด้อคัน
นี่แม่จะซื้อเอายาสีฟันไปส่งเขานี่นะ
อ๋ออยากได้ไปส่งให้ท่านบ่
โทร
โทรหาแล้วรถสัน
นี่แม่แอดมินเพิ่งก็เอาโทรศัพท์ขนมแล้วก็วางไว้
ค่ะ รับชมบรรยากาศด้านในบ้างนะคะสักแป๊บหนึ่งนะคะ สักแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ นี่อันนี้มาทางหนึ่งอันนู้นไปทางหนึ่งนะคะ นี่นะคะที่เป็นบอกว่าทางคานเอียงนะคะจะแก้ตรงนี้นะคะ นี่ช่างตั้มปีนแล้ว ช่างตั้มได้กิบหรอบ่โอ้ไปเอากิบมาให้ช่างตั้มนะว่าสิเมื่อเอามาให้เยอะ <laughs> หน้ายางมัดผม <laughs> พี่ว่าเสียวมาหาพี่ว่าสิเอายางมาให้ช่างตั้มอยู่ <laughs> ได้แล้วได้กิบแล้ว ซื้อมาให้เป็นโลเลยติ ใส่มือละอันเนี่ย มือละ5 บาท ผมดก ช่างตั้มลงมือแล้วนะคะทำการ ละลายรอยเชื่อมนะคะ ทำการละลายรอยเชื่อมออก ขึ้นข้างบนคือช่างตั้ม โอ้ประตันใจ เสื้อสีส้มนี่คุณพอลลี่นะคะใส่ ยาสีฟันสมุนไพรเจนเฮิร์บนะคะ อันนี้ FC มา ทางโน้น FC มานะคะ
หาเมฆศูนย์
ล่าสุดเบอร์ล่าสุด
เอาอย่าง อ๋อ
FC มาถ่ายรูปกับลุงนะคะ ทางโน้นนะคะ นี่ก็ในบ้านลุงนะคะนมเปรี้ยวก็มา พามาทีไรก็จะเข้าบ้านลุงก็จะเป็นหาโน่นหานี่นะคะ หากบหาเขียดตามภาษานมเปรี้ยวนะคะ ในบ้านลุงก็มีต้นไม้เยอะนะคะก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ไม่ค่อยช่างตั้มลงมือแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้อง
ไม่แป้นเนี่ยไอ้โจ้ ไม่แป้นครับ
ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหนูนาพาไปดูด้วยนะคะ กับขอบพระคุณค่ะดัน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 ค่ะนะคะดันให้ครบ 5,000 Subscribe ครบ10,000ภายในปีนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมช่องเพชรสมรทีวีนะคะช่วยดันเพชรสมรทีวีให้ครบ 2,000 Subscribe เร็วๆเด้อค่ะนะคะ น้องแมงยิ้ม ยิ้ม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 ส่งดอกไม้แล้วก็ส่งยิ้มส่งรอยยิ้มแล้วส่งดอกไม้ อยู่ทำไมทำไมไม่กล้าอยากพูดจ้าก็พูดไม่ได้ส่งแต่ยิ้มแล้วส่งดอกไม้ส่งดอกไม้แล้วก็ส่งยิ้ม
โอ้ได้เพลงดีมาร้อง
ยิ้ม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  เอาจะหนิงยิ้มหวานเนาะที่พวกเรามีแต่คนยิ้มหวานหวาน โจโอ้โจโจ โอ้โหเปรี้ยวจิกอะไรป้าแตนไป
เอาเปรี้ยวเอามะพร้าว
เปรี้ยวจิกอะไรป้าแตนไปเอามะพร้าวไปปอก
เปรี้ยวเอามะพร้าวห้าวไปเหรอ เอามะพร้าวห้าวไปปอกนะ ต้องมาใครมีมะพร้าวต้องมาให้เปรี้ยวปอกนะคะไม่ได้จ้างยากเลย
ปอกได้เป็นสิบสิบลูกแล้ว
เหรอโอ้ยทีนี้รู้แล้วรู้แล้วจะเอามาให้ปอก
เออ ปอกได้จริงๆ
ค่ะ โอ้ พี่วุฒิจ้าดีคน
มันเห็นแม่ดาปอก
เอ๊ะทำไม
สวยเด้
มะพร้าว
เขาเจออย่างนี้จันจ้าสวัสดีจ้า
อค่ะคุณวิวุฒิขอบคุณค่ะ คุณจิราชโรจน์ขอบคุณนะคะ
ปอกมะพร้าวหนุ่มเปรี้ยว
PLYUNG สวัสดีค่ะ
ค่ะอุ้งอิง
ปอกมะพร้าวเก่ง
พี่ NA
ขอบคุณ
มากนะครับ
นะคะ
ค่ะอุ้งอิงพันไลค์ค่ะ
ก็มีน้องโจ้นะคะเสื้อสีส้ม
จ้าอุ้งอิงค่ะคุณเรืองฤทธิ์ค่ะ
น้องแมงทับพลูเสื้อสีแดง
ขอบคุณค่ะ
พ่อฟื้นเดอร์เสื้อสีเขียวนะคะ
แล้วก็คุณน้อง
สามหนุ่มนะคะช่างตั้มเสื้อสีดำ
วียานะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากมากค่ะ
ช่วยๆกันอยู่นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ650
ไปจิกมะพร้าวป้าแตนมานะไปจิกมาเลย
ไม่ได้ขโมยครับตรงนั้นไม่ได้ขโมย
ของโปรดของเปียว
ผมเห็นก็เลยเอามา
ของโปรดเปียวนะครับ โอ้โหกล้องใครนั่น สุดยอดเลย กล้องพ่อฟื้นแน่ๆจำโทรศัพท์ได้
แล้วจะทำยังไงล่ะช่างตั้ม ต้องรื้อสังกะสีออกบ่ อ๋อรื้อสามแผ่น
หรือสามแผ่น
เพราะว่าอันคาดตรงนี้มันเอียงบ่
ต้องรื้อสังกะสีนะคะ สามแผ่นด้วยกัน ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปของหนูนาก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ให้กำลังใจทีมช่างนะคะ แล้วก็
ต้องรื้อสังกะสีออกสามแผ่นนะคะ
ลุงพลป้าแตนจ้า เอานมเปรี้ยวก็ปอกมะพร้าวต่อนะคะ
ตรงนี้มันเอียงนะคะ
ให้กำลังใจนมเปรี้ยวด้วยนะคะ
สังเกตได้นะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ